ช้างน้ำตัวใหญ่แค่ไหนถึงเรียกสาวอวบๆว่า อีช้างน้ำ ภาพ กุญชรวารีช้างมีหางสัตว์หิมพานต์ในภาพจิตรกรรมฝาผนังโบสถ์วัดคงคาราม อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี อีช้างน้ำ เป็นคำที่ใช้บุลอลี่ ด่าทอ จิกเรียกและอื่นๆบรรดา
หิวแล้วแหละ
สาวๆที่มีรูปร่างอวบอ้วนแล้ว ช้างน้ำ ที่ว่าเป็นสัตว์ชนิดใดเหมือนหรือแตกต่างกับช้างทั่วไปหรือไม่ ที่สำคัญคือมันมีรูปร่างใหญ่โตขนาดไหน จึงนำมาใช้ต่อว่าสาวเจ้าเนื้อทั้งหลาย คุณอเนกนาวิกมูลเจ้าของสโลแกนว่า เก็บวันนี้พรุ่งนี้ก็เก่า
เอาให้กินให้กินไหม
กล่าวว่าครั้งหนึ่งพยายามตัดข่าวจากหนังสือพิมพ์มาปิดลงบนกระดาษพิมพ์ดีดอย่างประณีตเก็บไปคลังข้อมูล ในบรรดาข่าวทั้งหมดที่เก็บเขาชอบข่าวเรื่อง
มันไม่ไปหรอก
ช้างน้ำตัวจิ๋ว เป็นพิเศษเพราะเห็นว่ามันเป็นเรื่องลี้ลับสนุกสนานดี ข้อมูลแรกๆที่ทำให้คุณอเนก รู้จักช้างน้ำคือหนังสือชื่อล่องแก่งแม่น้ำปิงที่คุณยุทธ เดชคำรณนำข้อเขียนเรื่อง ช้างน้ำ ที่คุณประการ
อืม
ตันไพรัตน์เขียนไว้ตั้งแต่พศ สองพันห้าร้อยหก จากหนังสือชื่อล่องแก่งแม่น้ำปิง คุณยุทธนำข้อเขียนเรื่องช้างน้ำโดยคุณประการ ตันไพรัตน์มาสรุปลักษณะของช้างน้ำไว้ว่า
แป๊บนึงหนูทีละคนทีละคน
ช้างน้ำ เป็นสัตว์แปลกประหลาดเป็นสัตว์กึ่งนิยายกึ่งความจริงเล่ากันเฉพาะทางเหนือของประเทศไทย ลาวพม่าและเขมรเท่านั้นมีรูปร่างเหมือนช้างที่เราใช้ลากซุง
หมดเลย
ผิดแต่ตัวมันเล็กและชอบอาศัยอยู่ในน้ำที่เป็นวังลึกๆงาของมันมีพิษอยู่และเป็นศัตรูอันร้ายกาจของช้างบก บริเวณใดเป็นที่อาศัยของช้างน้ำ ช้างบก ช้างทั่วไป
รู้
จะไม่ยอมลงน้ำตรงนั้นเลยไม่ว่าควานจะบังคับด้วยวิธีใดๆก็ตามช้างบกเท่านั้นที่จะรู้ว่าตรงไหนมีช้างน้ำอาศัยอยู่ หลักฐานการพบเห็นของคุณประการ คือครั้งที่หนึ่งเมื่อประมาณพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ขณะที่คุณประการสำรวจไม้ในแม่น้ำปิงไปถึงบริเวณศพห้วยแม่ตื่น
โอ้กินเยอะเลยว่ะนะ
พบชาวบ้านทอดแหได้สัตว์ประหลาดตัวหนึ่งขึ้นมา มีลักษณะเหมือนช้างทีแรกคุณประการเข้าใจว่าเป็นลูกช้างแท้งเมื่อวัดขนาดดูก็พอจะจำได้ว่ามีส่วนสูงหกนิ้วไม่มีขนหนังสีดำมอมอเหี่ยวย่นเป็นบางแห่งไม่ตึงเหมือนหนังปลา
ต้องให้เป็นเวลาเป็นเวลาให้
ชาวบ้านที่ทราบเรื่องบอกว่านี่แหละ ช้างน้ำ
บางทีมันก็ไม่กิน
ครั้งที่สองนายประการเห็นจากรูปถ่ายในหนังสือพิมพ์รายวันต่างประเทศฉบับหนึ่งจำไม่ได้ว่าชื่อหนังสือพิมพ์อะไร
กินเขาก็ไม่กิน กินมันก็ยังไม่กิน
มีคำอธิบายใต้ภาพว่าช้างน้ำ
แล้วก็เอาผ้าเปียกมาเช็ดอะ เช็ดหน้ามั่งอะไร
ได้จากแม่น้ำสารวินมันแทงเท้าช้างของชาวบ้านขณะลงไปอาบน้ำ และตัวช้างน้ำพลอยติดช้างบกขึ้นมาบนบกด้วย
มันต้องซื้อผ้ามาดิไว้เวลานั้นก็ได้ซื้อ
เพราะมันดึงงาออกจากเท้าช้างบกไม่ได้
ผ้ากันเปื้อนอ่ะ
ช้างทั้งสองต้องตายด้วยกันทั้งคู่
ไม่ผ้าเองอะเปียกอยู่แล้ว
ทางการพม่าได้ดองซากช้างนั้นเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์ และต่อมาได้ถูกขโมยไป ช้างน้ำตัวนี้สูงสามนิ้วฟุตมีงางอนทั้งสองข้างรูปถ่ายดังกล่าว นายประการว่าเคยให้ท่านผู้ใหญ่และเพื่อนฝูงในสำนักงาน ดูกันแล้ว นายประการกล่าวต่อไปว่าเงาของช้างน้ำก็มีพิษสง มีเรื่องเล่ากันว่า คนเราถูกแทงแม้แต่ด้วยเงาก็จะตายทันที แต่ข้อนี้ยังไม่มีประจักษ์พยาน ต่อไปเป็นข่าว ช้างน้ำ จากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ที่คุณอเนก เก็บไว้ ภาพ ไทยรัฐฉบับวันจันทร์ที่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ขึ้นปกรูปสัตว์ประหลาดลักษณะเหมือนช้าง ตัวขนาดเท่ากลักไม้ขีดพระธุดงค์ไปพบกลางป่าทุ่งใหญ่นเรศวร จังหวัดกาญจนบุรีระบุว่าเป็นช้างน้ำสัตว์ในตำนานของกะเหรี่ยง พระธุดงค์นั้นชื่อพระประกิตตันติสาโรอายุ สี่สิบสอง ปีเล่าว่าคืน สิบห้า ค่ำวันหนึ่งก่อนเข้าพรรษาระหว่างนั่งสมาธิโปรดสัตว์อยู่ภายในกลดที่ป่าทุ่งใหญ่นเรศวร ได้ยินเสียงร้องคล้ายเสียงช้างป่า จึงลุกจากการนั่งสมาธิเอาไฟฉายไปส่องดูรอบๆบริเวณกลดก็พบโขลงช้างซึ่งมีด้วยกันสิบกว่าตัว แต่สิ่งที่น่าแปลกประหลาดคือช้างเหล่านั้นมีขนาดเล็กเท่ากลักไม้ขีดไฟ เมื่อใช้ไฟส่องดูนานๆช้างก็ตกใจพากันหนีพระประกิตจึงส่องไฟสำรวจอีกทั่วๆบริเวณจนพบช้างตัวหนึ่งนอนตะแคงตายอยู่ จึงเอาใบไม้ห่อซากไว้จนรุ่งเช้าจึงได้ธุดงค์ต่อไปพอคนกะเหรี่ยงนำข้าวปลามาถวายพระประกิตก็เล่าเรื่องดังกล่าวให้ฟัง
เออก็แค่นั้นแหละ มันก็ไม่ติดแล้ว
พร้อมกับนำซากช้างที่ยังไม่เน่าเปื่อยมาให้ชาวกะเหรี่ยงดู รุ่งขึ้นไทยรัฐฉบับวันพุธที่วันที่ ยี่สิบสามตุลาคมสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า
เสื้อเองอะชื้นหมดเลย
ก็ลงข่าวช้างน้ำต่อไปว่านายสุรศักดิ์เย็นทั่วอายุ สามสิบ ปีราษฎรบ้านพระเจดีย์สามองค์ได้รับมอบหมายจากพระประกิตให้ดูแลช้างแทน
ช้างหักแน่ มันหักแน่
ได้หอบช้างหลบหนีความวุ่นวายจากผู้ที่สนใจไปขอซากช้างน้ำ ก่อนจะตัดสินใจเดินทางเข้ากรุงเทพมหานคร พร้อมผู้สื่อข่าวไทยรัฐเพื่อให้สัตวแพทย์จากสวนสัตว์ดุสิตรวมทั้งผู้เชี่ยวชาญด้านสัตว์จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์พิสูจน์ดู คณะผู้พิสูจน์ประกอบด้วยนายสัตวแพทย์อลงกรณ์มหานพผู้อำนวยการสวนสัตว์ดุสิต รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์
เดินเล่นกันเถอะ
สืบศิลป์
แม่พาน้องไป
สนธิรัตน์ผู้เชี่ยวชาญจำแนกสัตว์คณะประมง ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ดอกเตอร์
จะเอาคนละตัวเลยไป
เธอบอกว่าให้ฉันเล่น
อนันต์ สีขาวหัวหน้าภาควิชาสัตววิทยาคณะวิทยาศาสตร์นายปกรณ์โมมณีแห่งมูลนิธิคนรักช้างและอื่นๆผู้พิสูจน์จำนวนหนึ่งเห็นว่าซากนี้ไม่ใช่สัตว์แต่เป็นการประดิษฐ์ขึ้นขณะที่จำนวนมากไม่กล้าฟันธงโดยให้เหตุผลในเรื่องข้อจำกัดของเครื่องมือที่ใช้กล้องขยายที่มีอัตราส่วนสิบเท่า อ้างพบช้างน้ำจิ๋วขายห้าล้าน มติชนรายวันฉบับวันพุธที่วันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้ ร้อยห้าสิบ
มันบินนะมันเชือกมัน
ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ยังมีการนำเสนอข่าวเกี่ยวกับช้างน้ำอีกหลายครั้งข้อมูลของข่าวก็มีความน่าสนใจแตกต่างกันไป แต่ส่วนหนึ่งที่ไม่ต่างกันเลยก็คือ ขนาดของช้างน้ำที่พบทุกครั้งจะมีลำตัวยาวประมาณ สามถึงหก นิ้ว และมีราคาซื้อขายค่อนข้างสูง
อาหารมันเหรอ
ดังนั้นการด่าสาวๆที่ค่อนข้างมีน้ำมีนวลว่า อีช้างน้ำ
มาแบบแม่
จึงผิดอย่างแรงด้วยเป็นการผิดมารยาทที่เอาเรื่องร่างกายคนมาบุลลี่แล้ว
แบบแม่มึงก็มีแบบนี้แหละ
และยังผิดในแง่ข้อมูลอีกด้วยเพราะถ้าช้างน้ำมีจริงมันก็คือช้างจิ๋วนั่นเอง
อะไรแหละของแม่มึงแบบนี้แหละ
โปรดทราบ
แดงส